อสวยดีตนกมีกบาสุกมาสุกสภาวาามเป็ดรุ่นวิสิมาโอ้ต้กานนี่สภาพากาศถือว่าอุ่นเนอุ่นูจริงเนาะน,นอีอาทิตย์นีงเนาะอากาศมี้สึประมาณหกสิบเจ็ดองศาเนาะ 露营了，能,能吃满吗？<laughs> แค่เพื่อนเนามาขึ้นเถินนี่เนาะเชินทังนี่แค่เชิก่าเนี่ือนเนาะแันรูดเนาะเสียนะโอ้ลูดเนาะคือนกชาลูดเนาเือูด 拿什么打了反正不用。 That fish now. Wow. <laughs> wow. ้นเมันเลยไม่หรอโอ้หจิงนกิโลเนี่ยนะจักหมูว่าได้ฮะฮัลโลพพวกเราสุดยอดเจ็ลน่กเลามองนะนี่ตืนสายสก่เาเมาวันจัน ทำแ่มนี่แต่ทองมาลุ่นเนาะยังมีวะเขียนๆวะสิมักทึกอ่ะเอ๋ทึกกสนตี๋นี่เราจับปาม่ได้อืม คือ่้นไปติดใหม่น่งมันน้ดึงขึ้นบ่ชนางายเครื่องกลามึงมีทิศใหม่สีเทาดึงขึ้นตัวทิศใหม่ลั นี่บ่ทึกจักตู่เลยถือว่ามาใส่ซต์ต้นไหรเนาะอย่างวันยังบ่ทันได้จักตัวเลยทนีึงคนอุดเนาะออวีทออกอาเมื่อไรขนาดจะเป็นการเกาะใหม่เขียวดึงนดีที่มันดึงขึ้นเนาะแ้่มันอาวีทออก นโนจิ <tinc S 2> ตตลอดเนาะสุบายังบุคคลเถอะโซนใส, nice. ส่นม่กีหลายมือ่นเนาะที่ยังมาทานทึกนะไมหามหกมือแล้วเนาะ 이틀 간이, 보 금은 안좋 สอ่างน้มาติดตลอดเลยตรงกลางเน,ะนาะตัวกลางก็ติดเข้กันติดมากลเลย ရရဘရတျကးကလရရမရ္ရမရပဲပဲွလရပဲအမယာတွာို္ောရြီးရအယေရရလမာအာကို့ါပဲ

นอกพันไมเทือกก็ยังมีพันไมะคือร่างกานพนหัวทึกเจักตว เมาใส่เข้าไหที่ชุนทึบๆนิดหนึ่งล้วถึงเจอห่อกระสานเติมเนื้อแล้วกยามาทำได้ มน,น,น,นั้นแห้งบุทจกวาตลนี่กจันทรกดนซึงนี่ฝันใหมอนะยู่ทีุ่ก้อนฝีนฝันฝันฝัน